สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมต่อไปนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กๆได้ฟัง พูด สังเกต คิด ทดลอง และตั้งคำถามนะคะ ให้เกิดความคิดรวบยอด เพื่อเพิ่มพูนทักษะต่างๆ ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเช่น การสนทนาซักถามอภิปราย สังเกต ทัศนศึกษา หรือจะเป็นการปฏิบัติทดลองค่ะ เดี๋ยววันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการแยกประเภทยานพาหนะกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนเพลงที่เราได้ร้องไปเมื่อวานนะคะ ชื่อเพลงคมนาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องพร้อมกันนะคะ 1 2 3 คมนาคม 3 ทางจำให้มั่น ทางบกนั้นรถยนต์วิ่งเล่นชิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือผ่านลมพัดปลิว เครื่องบินลิวทางอากาศแสนไกลเอ่ย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ การคมนาคมของเรามีกี่ทางแล้วนะคะ เยี่ยมมากค่ะ 1 ทางบก 2 ทางน้ำ 3 ทางอากาศ แล้ววันนี้คุณครูมียานพาหนะมาให้เด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูนะคะว่ายานพาหนะที่คุณครูหยิบมาจะอยู่ในทางบก ทางน้ำ หรือว่าทางอากาศนะคะ อันดับแรกคุณครูติดไว้แล้วตัวอย่างก็คือเครื่องบิน เครื่องบินเป็นการเดินทางทางอากาศนะคะ ต่อไปนะคะ รถบรรทุก รถบรรทุกเป็นการเดินทางทางไหนคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เป็นการเดินทางทางบกนะคะ เราก็จะติดไว้ที่ถนน เพราะรถบรรทุกเล่นบนถนนนะคะ ต่อไป นี่ รถอะไรเอ่ย เก่งมากเลย รถมอเตอร์ไซค์นะคะ รถจักรยานยนต์ เราก็เดินทางทางบกนะคะ ต่อไป รถไฟค่ะเด็กๆ รถไฟเป็นการเดินทางทางไหนคะ เยี่ยมมากค่ะ เป็นการเดินทางทางบกนะคะ เอ๊ะ บนถนนใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ เป็นนี่เลยค่ะ รถไฟต้องเล่นบนรางนะคะ เป็นทางเฉพาะของรถไฟเลยค่ะ ต่อไป รถยนต์ค่ะ รถยนต์เป็นการเดินทางทางไหนเอ่ย เก่งมากค่ะเด็กๆ เป็นการเดินทางทางบกนะคะ ต่อไปรถตู้ค่ะ เป็นการเดินทางทางไหนคะ เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ เป็นการเดินทางทางบกนะคะ ต่อไปนะคะ เรือค่ะ เป็นการเดินทางทางไหนคะ เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ เป็นการเดินทางทางน้ำนะคะ รถจักรยานค่ะ เป็นการเดินทางทางไหนคะ เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ เป็นการเดินทางทางบกนะคะ ต่อไป เฮลิคอปเตอร์ค่ะ เป็นการเดินทางทางไหนคะ เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ เป็นการเดินทางทางอากาศนะคะ เรือพายค่ะ เป็นการเดินทางทางไหนคะ เก่งมากค่ะ เป็นการเดินทางทางน้ำนะคะ รถกระบะค่ะ หรือว่าปิกอัพ เดินทางทางไหนคะ เก่งมากเลยค่ะ เป็นการเดินทางทางบกนะคะ เรือประมงค่ะ เป็นการเดินทางทางไหนคะ เก่งมากค่ะ เป็นการเดินทางทางน้ำนะคะ และบอลลูนค่ะ เป็นการเดินทางทางไหนคะ เก่งมากค่ะ เป็นการเดินทางทางอากาศนะคะ เด็กๆจะเห็นว่า ยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางมีทางบก ได้แก่รถ รถไฟ ทางที่รถไฟเล่น เราเรียกว่ารางนะคะ แล้วก็ทางน้ำ ทางอากาศนะคะ ส่วนการบรรทุกขึ้นอยู่กับขนาดของรถว่ารถแต่ละชนิดจะบรรทุกคนได้มากน้อยขนาดไหน อย่างเช่น รถจักรยาน นั่งได้กี่คนคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ นั่งได้แค่1คนนะคะ อ้าว มาดู รถจักรยานยนต์ค่ะ นั่งได้กี่คนคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ 1-2 คนนะคะ ส่วนรถยนต์ล่ะคะ อันนี้ก็จะนั่งได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ การบรรทุกของก็ขึ้นอยู่กับ ขนาดของยานพาหนะนะคะ อย่างเช่นเรือ ถ้าเรือเล็กก็บรรทุกได้น้อย เรือลำใหญ่ก็บรรทุกได้เยอะนะคะ เครื่องบินก็เช่นเดียวกันค่ะ ให้เด็กๆเปรียบเทียบดูสิคะระหว่างเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ และบอลลูน เด็กๆทราบไหมคะว่า อันไหนบรรทุกคนได้เยอะที่สุด เก่งมากเลยค่ะ เครื่องบินบรรทุกคนได้เยอะที่สุด แล้วมีประเภทอันไหนที่บรรทุกคนได้น้อยที่สุดคะ เก่งมากค่ะ ก็คือบอลลูนนะคะ บรรทุกคนได้น้อยที่สุดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ คุณครูก็ สอนแค่นี้ แล้วเด็กๆก็วาดภาพ ยานพาหนะตามจินตนาการนะคะ และ ช่วงนี้เด็กๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อย่าลืมสวมแมสและล้างมือด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ